สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ไปดูข่าวขึ้นฟีดบน Sohu Entertainment กันค่ะ เป็นข่าวของวันที่ แปด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เขาบอกว่าส่องแปดสาวหวานหัวใจแกร่งในวงการบันเทิงนะคะ แล้วใครคือหวานใจของคุณค่ะ เรามาดูกันเลยว่าในเนื้อข่าวนั้นนะคะ เขียนว่าอย่างไรบ้าง Account ที่เขียนคือ พี ไอ พี นะคะอ่ะเขาบอกว่าบทความนี้เขียนขึ้นจากความคิดเห็นส่วนตัวของบล็อกเกอร์ แล้วก็รวบรวมมาจากสถิตินะคะ แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ แหล่งที่มาแล้วก็ภาพเนี่ยก็ระบุไว้ท้ายข้อความเขาก็บอกคือการเขียนข้อความเนาะต่างๆนานาในจีนเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการอ้างอิงว่าเครดิตภาพมาจากเว่ยป๋อหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ เอาละค่ะ ก็เริ่มต้นเขาบอกว่ามีสาวหวานมากมายในวงการบันเทิง ใครคือหวานใจของคุณ วันนี้เราจะมาส่องสาวหวานที่น่าจดจำ ซึ่งไม่เพียงแต่มีรูปร่างหน้าตาที่น่ารักเท่านั้น แต่ว่ายังเปี่ยมไปด้วยพลังนะคะภายในอีกด้วยก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องพูดถึงซินดี้หวังนะคะ ซินดี้หวังนั้นเดบิวต์ในปี สองพันสาม แล้วก็เป็นที่รู้จักกันในนามของราชินีหวานแหววค่ะ การร้องเพลงของเธอกลายเป็นที่ฮือฮาไปทั่วประเทศ ด้วยเพลงฮิตในช่วงแรกอย่าง Love You นะคะ แม้จะห่างหายไปนานเนี่ยแต่เสน่ห์ความอ่อนเยาว์ของเธอก็ยังคงไม่จางหายในซีซั่นที่ สาม ของ Sister Who Make Waves นะคะ เธอนั้นมัดผมหางม้าสูงแล้วก็ใส่กระโปรงจีบค่ะ ก็เปล่งประกายพลังบนเวทีมาก ราวกับนะคะความเยาว์วัยแห่งยุค เก้าสิบ ได้หวนคืนมาสู่เรา บัดนี้นั้นนะคะ เธออายุ สี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่ายังคงเสน่ห์แล้วก็พลังแห่งความอ่อนเยาว์เอาไว้นะคะ ชวนให้นึกถึงเด็กสาวที่เพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่อ่อนหวานมีความแปลกตาล่าเริง และยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความเยาว์วัยในใจของทุกคนค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ Fairy Sister ค่ะ หลิวอี้เฟย เธอโด่งดังในปี สองพันสอง จากบทปายชิวจูนะคะ ในละครเรื่อง The Story of a Noble Family ค่ะ ด้วยบทบาทต่อมานะคะ ก็อีกหลายๆเรื่องเลยนะคะ ก็ผลักดันให้เธอก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในอาชีพนักแสดง แล้วก็ได้รับความชื่นชมจากแฟนๆมากมาย ผิวขาวนะคะ รูปร่างสูงโปร่ง อุปนิสัยเฉพาะตัวนะคะ คนก็ชื่นชอบแล้วก็บุคลิกที่สดใสและสง่างามค่ะ ดังนั้นหลิวอี้เฟยนะคะ ยังคงเป็นที่หมายปองของวงการบันเทิง แล้วเธอเพิ่งจะฉลองวันเกิดครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านไป แล้วก็รับบทเป็นห่วงอี้เหมยนะคะ ในที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ ใน The Story of Roses ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวการเติบโตแล้วก็ความรักของตัวละครได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็รอนะคะ ซีรีส์เรื่องต่อไปของหลิวอี้เฟยอยู่ ขอให้เธอมีนะคะ ผลงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ความสนใจแล้วก็งานอดิเรกใหม่ๆ รวมทั้งชีวิตส่วนตัวของหลิวอี้เฟยนั้นก็เป็นที่สนใจเป็นอย่างมากของทั้งประชาชนนะคะ ชาวเน็ตแล้วก็เหล่าบรรดา สื่อมวลชนในวงการบันเทิงค่ะ เธอนั้นนะคะงานอดิเรกแอดหวานบอกได้เลยหลิวอี้เฟยเธอชอบจัดดอกไม้มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเธอแบบเออไปเรียนมาถึงขั้นขั้นที่เก่งมากๆเอาง่ายๆชอบการจัดดอกไม้เป็นที่สุดเลยนะคะท่านต่อไปคือจ้าวลี่อิงค่ะ เป็นหนึ่งในสาวหวานรุ่นแรกๆของวงการบันเทิงจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ เธอรุ่น แปดสิบห้า เอส หน้าตาหวานๆของเธอนั้นก็ฝังรากลึกอยู่ในใจของผู้คนมาช้านานแล้ว ใบหน้านะคะกับดวงตามีความกลมโต ดวงตาสีอัลมอนด์นะคะ รูปร่างอวบอิ่มของเธอทำให้เธอดูเข้าถึงได้ง่าย อุ้ยเพื่อนๆค่ะ จ้าวลี่อิงอวบอิ่มตรงไหนเอ่ย <laughs> ต่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ซิงเอ๋อในละครอิงประวัติศาสตร์นะคะ Princess Agent แล้วก็เชียซันซานในละครสมัยใหม่นะคะ แล้วก็ยังมีฮัวเชียนกู แล้วก็มีทุกบทบาทนะคะของเธอ ล้วนเปี่ยมเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ไม่เพียงแต่จ้าวลี่อิงนั้นจะสวยเท่านั้นนะ แต่ว่าการแสดงของเธอยังโดดเด่นอีกด้วยนะคะ บทบาทที่หลากหลายของเธอทำให้เธอได้รับฉายาว่าสาวหวานค่ะ ต่อไปเป็นคุณเหมาเสี่ยวถงนะคะ เป็นสาวหวานที่ได้รับการยกย่องเป็นอย่างสูงเช่นกัน แม้ว่าอายุจะเข้าสู่แบบ สามสิบหก ปีแล้ว แต่เธอก็ยังคงดูอ่อนเยาว์นะคะ ราวกับวัยรุ่นเลย ด้วยใบหน้าที่มีความบอบบาง มีความอ่อนหวานอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ อย่างในตำนานเจิ้นหวนเองเธอรับบทเป็นพระสนมอิงนะคะ แม้ว่าบทบาทนั้นจะน้อย แต่ว่าความไร้เดียงสาในวัยเยาว์ ความน่ารักความหวานของเธอ สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมไม่รู้ลืมเลยจากนั้นก็มีในองค์หญิงเว่ยหยางนะคะ รับบทเป็นนางร้ายที่ดูอ่อนโยน แต่ว่าก็โหดเหี้ยม แล้วก็ค้นพบทักษะการแสดงของตัวเองมาเรื่อยๆนะคะ กับผลงานที่ผ่านมา แล้วก็เป็นนางเอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาหลายเรื่องแล้วนะคะ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความสัมพันธ์ที่ยากลำบากเนี่ย แต่ว่าเธอเองก็มีทัศนคติที่ดีอยู่เสมอ ปัจจุบันนั้นอาชีพการงานของเหมาเสี่ยวถงเธอก็รุ่งเรือง แล้วก็อนาคตสดใสมากค่ะด้วยเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์นะคะ คนต่อมาก็คือเซเว่นค่ะ ฐานซ่งหวินนะคะ ได้กลายเป็นสาวน้อยแสนหวานนะคะ ในใจของคนจีนหลายคนเลย รูปลักษณ์ภายนอกของเธอเป็นที่จดจำได้อย่างไม่ต้องสงสัย โดยเฉพาะดวงตากลมโตที่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็มิตรภาพค่ะ การแสดงของเธอนั้นน่าชื่นชมไม่แพ้กันทักษะการแสดงดีนะคะ อย่างบทของพระสนมซุนในตำนานเจิ้นหวน ก็สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมาก แล้วก็เกิงเกิงในสุดยอดนักแสดงนะคะ บทบาทแต่ละบทบาทก็ล้วนเปี่ยมไปด้วยความหวานแล้วก็ความสดใสค่ะ สร้างความทรงจำไม่รู้จบให้กับผู้ชมนะคะ ท่านต่อไปคือจางรั่วนานค่ะ ด้วยใบหน้าที่บอบบาง รอยยิ้มหวานๆของเธอนะคะ ดึงดูดแฟนๆจำนวนมากเลย แต่ว่าชีวิตของเธอกลับไม่ค่อยราบรื่นนักนะ เพราะว่าเธอเกิดในครอบครัวที่ยึดมั่นในประเพณีนิยมนะ conservative มาก ให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะ เธอจึงต้องแบกรับภาระหน้าที่ในครอบครัวมาตั้งแต่เด็กนะคะ ถึงกระนั้นเนี่ยจางรั่วหนานเองก็ ยังคงมุ่งมั่นในอาชีพการแสดงอย่างต่อเนื่องค่ะ ได้รับการยอมรับแล้วก็หลงรักในทักษะการแสดงอันยอดเยี่ยมของเธอมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ การแสดงของเธอท้าทายความคาดหวังของผู้ชมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงบทหวานหรือว่าบทโศกนาฏกรรมค่ะ เธอก็สามารถแสดงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เรื่องราวที่ทำให้เธอมีความนิยมสูงมากในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือวันนี้วันไหนยังไงก็เธอค่ะต่อมาเป็นจ้าวลู่ซือค่ะ สาวน้อยแสนหวานคนนี้ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางนะคะ ด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็สดใสมากค่ะ ทักษะการแสดงของเธอพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลย นับตั้งแต่นะคะ ดาราจากรักนำนำใจนะคะ ที่โด่งดังไปทั่วทั้งเอเชียแล้วก็มีแอบรักให้เธอรู้ด้วย แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่อง ซึ่งจ้าวลู่ซือสามารถถ่ายทอดการเติบโต แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ไม่เพียงแต่โดดเด่นบนจอเท่านั้น แต่เธอยังมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในสังคมด้วยนะคะ มีองค์การการกุศลที่เธอให้ความสนับสนุนอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ห่วงใยผู้ด้อยโอกาสในสังคมนะคะ แสดงความอ่อนหวาน และความมีเมตตาผ่านการกระทำของเธอค่ะต่อไปนะคะก็คือคุณเถียนซีเหวยค่ะ ด้วยดวงตานะคะที่กลมโตนะคะใบหน้ากลมกลึงครองใจผู้ชมนับไม่ถ้วนเลย แม้จะแสดงออกมาอย่างอ่อนโยนและไร้เดียงสาเนี่ยแต่ว่าการแสดงของเธอแล้วก็สุขภาพนั้นมีความทรงพลังมากนะคะ ด้วยนะคะลักษณะที่มีความอ่อนโยนแล้วก็ไร้เดียงสาเนี่ยก็แน่นอนว่าเธอยังคงอยู่ในวงการบันเทิงนะคะ มีผลงานให้พวกเราชมไปอีกยาวนานเลยละค่ะ ก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านนะคะ แล้วก็ศักยภาพไร้ขีดจำกัดของเธอด้วยนะคะ สาวน้อยแสนหวานเหล่านี้นะคะ ทั้งแปดท่านเนี่ยแม้ภายนอกจะดูอ่อนหวานตัวเล็กแต่ว่าภายในกลับมีจิตใจที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มหวานๆหรือการแสดงอันยอดเยี่ยม ความพยายามแล้วก็ความทุ่มเทของพวกเธอก็คือรากฐานความสำเร็จในระยะยาวในวงการบันเทิงค่ะ นี่ก็จบบทความข่าวนะ เพื่อนๆล่ะคะเห็นด้วยหรือเปล่าเอ่ยกับการนำแปดท่านนะคะ ซึ่งเป็นสาวหวานมานำเสนอของบล็อกเกอร์ท่านนี้นะคะ พี ไอ พี นะคะ ก็ไม่ได้เป็นการเรียงลำดับแต่อย่างใด ไม่ได้เป็นการจัดลำดับนะเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นเหมือนกับการรวบรวมสาวหวานหัวใจแกร่งนะคะ มาเอาไว้ในข่าวนี้นั่นเอง แล้วมันข่าวขึ้นฟีดนะคะ เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ชอบใครมากเป็นพิเศษ ใครอยู่ในใจเป็นอันดับหนึ่ง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ